สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Slaycation Paradise นะครับ ซึ่งก็คือการเข้าพัก สวงสวรรค์ <laughs> เหมือนประมาณให้เราได้เอ่อเหมือนไปปลดปล่อยนะครับ ปลดปล่อย ความรุนแรงก็คือยิงนั่นแหละครับ ใช้ปืนยิงการใช้ดาบฟันอะไรประมาณนี้ครับ กับพวกกลุ่มซอมบี้หรือไม่ก็เป็นพวกมนุษย์ต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆ แต่ผมดูเหมือนซอมบี้มากกว่านะ มันมันแปลกๆครับ จริงๆมันเป็นมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละครับเพื่อนๆในเกมนี้คือเราอยู่เนี่ยครับในโรงแรมนะครับ โรงแรมหรูเป็น Paradise Paradise เลยแหละครับ อันนี้จริงๆแล้วตรงนี้มันมีให้เราเก็บนะครับ ที่กระเป๋ากระเป๋าเนี่ยครับมันจะมีแบบแสงส่องเหมือนอย่างนี้นะครับ วิบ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 เหมือนอย่างเงี้ยครับ เพียงแต่ว่าเราต้องกดเราต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กด F นะครับเพื่อนๆ กด F ก็คือการพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับนี่ครับพูดคุย นะครับเจ้าเจ้าหนวดปลาหมึกยักษ์นี่มันให้เราอัปเกรดนะครับ Benefit Board ก่อนที่เพื่อนๆจะได้ ticket อันนี้ครับ เนี่ยครับ Budget Economic Economy Ticket นี่ครับ เพื่อนๆจะต้อง ทำ quest ก่อนนะครับ ก็คือไปปลดล็อกในแต่ละด่านก่อน แล้วก็พยายามหาจุดกระพริบกระพริบที่ผมบอกนะครับ ใน map มีเยอะนะครับ แล้วก็อันนี้คือซื้อเอานะครับ Premium Economic Ticket ก็ซื้อมาเรื่อยๆนะครับ อันนี้ Business Ticket นะครับ First Class Ticket นะครับ นะครับ ก็ต้องซื้อเอา ส่วนทักษะความสามารถพวกนี้ซื้อเอาหมดนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ค่าหัวใจก็ซื้อได้เลยเห็นไหมครับ ซื้อเลยเนี่ยครับ Fortitude นะครับ ก็ทำให้เรา Health Boost สิบเปอร์เซ็นต์ มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้การเล็งก็จะดีขึ้น Critical Hit ก็คือโจมตีได้รุนแรงขึ้นนะครับ กระสุนก็รุนแรงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นแต่ละอย่างเลย อันนี้ Lock Pick นะครับ เอาไว้เปิดอ่าประตูที่ล็อกเอาไว้นะครับเพื่อนๆ ก็ปลดล็อกได้หมดนะครับ อันนี้ Self Healing ก็คือการอ่า heal พลังชีวิตตัวเองนะครับ heal พลังชีวิตตัวเองนี่คือการซ่อมนะครับ การซ่อม Repair Speed ทำได้เร็วขึ้น เพื่อนๆก็ซื้อได้หมดเลยนะครับ ครับ Repair Speed สาม อันนี้อ่า Personal Space นะครับ นะครับ ก็เหมือนประมาณว่า อ่าการเดินทางที่ดีขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ การเดินทางแบบสวิง เนี่ยครับ อันนี้ก็คือ น่าจะแข็งแรงขึ้นนะครับ <laughs> ดู ดูแล้วเนี่ยครับ ตัวตีได้หนักขึ้นนะครับ ต่อยตีได้หนักขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ ฟาดได้รุนแรงขึ้น เนี่ยครับ อ๋อ นี่ void step นะครับ ก็คือการหลีกเลี่ยง หลีก หลีกหนีครับ ได้เร็วขึ้นนะครับ อัปเดตได้หมดเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ครบแล้วนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ การการกดเดินเนี่ย ในเมื่อความหมายก็คือเห็นเห็นเป้าเล็งไหมครับ เราต้องเอาเป้าเล็ง หมุนไปทางไหน ตัวละครมันก็จะหมุนตามนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะเดินมาด้านหลังเนี่ยครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านด้านหันหน้าเจ้าหาปลาหมึกใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจะเดิน หันหลังกลับมาเราก็เอาเมาส์มาไว้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เดินมาเห็นไหมครับ ถ้าเดินกลับอีกก็อย่างนี้นะครับ ต้องเอาเมาส์มาอย่างนี้มันอ่าตัวละครเนี่ยครับ มันจะหมุนหันหน้าตาม cursor ที่เป็นเป้าเล็งนะครับ ถ้าหากให้ไปทางไหนเราก็ต้องเอาเอาเป้าเล็งไปทางนั้นนะครับเพื่อนๆ quest เล็กๆนี่มีเยอะนะครับ เนี่ยครับ quest เล็กๆเนี่ยครับเห็นไหมครับ เราสามารถเข้าไปในห้องไปเอาตัวกระพริบกระพริบนั้นได้นะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆไปเนี่ยครับนี่ห้องเล็กๆอย่างนี้ มันจะมีไฟกระพริบกระพริบเล็ก ๆ เหมือน เหมือนเป็น เหมือนอ๋อนี่ lockpick นะครับ ตอนแรกมันล็อกอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ตอนนี้มันเปิดได้แล้วนะครับ ตอนแรกมันล็อกเพราะว่าเราไม่มี lockpick นะครับ อันนี้ ใช้วิธีการ ยังไงอะ โอ้ ยิงกันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ผมนึกว่าเหมือน Dying Light นะครับ ที่ว่ามันเป็น lockpick จริงๆเลยอะที่เป็นกุญแจผีเสียบเข้าไปเหมือนช่างกุญแจอะไรอย่างเงี้ยครับ อะไรอะ โอ้ปืน อัปเกรดปืนนะครับ โอ้ กด F ค้างนะครับเพื่อนๆ Bear Arm อืม เนี่ยครับ ได้ได้เนี่ยครับการ์ดอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ มันจะมีมีปั๊มตราข้างหลังให้นะครับ ทั้งหมด สิบเอ็ด ตรานะ ผมได้มา เก้า แล้วนะครับ เพื่อนๆต้องหาจุดกระพริบอันเล็กๆเล็กๆนะครับ ที่ผมบอก โอ้ เนี่ยครับ อยากได้ปืนนะครับ เขาเป็นการทดสอบ อุ้ย เจ้านี่ขายปืนน่ะ มันน่าจะเป็นคนสร้างปืนแน่เลย เหมือนจอห์นวิกอะครับ ที่ว่าโรงแรมคอนติเนนตัลอะ ชั้นล่างนี่คือแบบ โอ้โห มีปืนทุกขนาดทุกแบบทุกยี่ห้อเลยนะครับ แต่เงินต้องมีนะ ถ้าไม่มีนี้ก็ไม่ได้ แต่เงินถ้าเงินมีนี้ซื้อได้หมดนะครับ โอ้ ปืนใหญ่อะ สุดๆเลย โอ้โห เห็นแล้วอยากได้ปืนนี้เลยนะครับ แต่จุดกระพริบเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นไหมครับ ที่ตัวปืนนะครับ นั่นแหละ จุดมันจะกระพริบ กระพริบ กระพริบอย่างนั้นนะครับ สว่าง สว่าง สว่างนิดๆอะ อย่างเงี้ยครับ เมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับ นั่นแหละครับ มันจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้ตราสแตมป์นะครับเพื่อนๆ มันจะมีอยู่ทั่วแมปนะครับ เพื่อนๆต้องหาเอานะครับ เพื่อนๆ มีเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นเนี่ยครับห้องพยาบาลอยู่นี่นะครับเพื่อนๆ เวลาเราตายเราเล่นอ่าภารกิจไม่ครบนะครับ หรือว่าเล่นไม่สำเร็จเราก็จะตายแล้วก็มาห้องนี้นะครับ หมายถึงว่าแพ้นะครับเพื่อนๆ เกมเวลาเข้าไปเล่นอ่าในในโหมด Battle นะครับ ก็คือเข้าไปรอบๆนะครับเพื่อนๆ เราเข้าไปปุ๊บ มันเป็นการเข้าไปยัง Portal ก็คือเหมือนส่งส่งแบบวาร์ปเข้าไปครับ แล้วก็เราก็ต้องยิงสู้กัน มันจะมีเวลาให้เราก่อนที่จะเริ่ม Battle นะครับ คือเวลาที่เราจะต้องหาอ่าพวกพลังนะครับ ที่ว่าสามารถที่จะเอามาสร้าง ก็คือเหรียญนะครับ ผมเรียกว่าเหรียญแล้วกัน เพื่อที่จะเอามาสร้างอาวุธนะครับ เพื่อเอาไว้ปกป้องตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่เราอยู่นี่แหละครับ โดยการสร้างปืนหรือว่าสร้างเอ่อเป็น barrier กั้นอย่างนี้ครับ ไม่ให้มันสามารถเข้าถึงตัวเราได้ง่าย แล้วพอเวลาเราสร้างเสร็จแล้วภายในเวลาที่กำหนดนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น battle จริง พอขึ้น battle จริงแล้วเราก็ต้องยิงสู้ให้ได้นะครับ และพยายามเก็บเงินที่ตกให้ดีนะครับ พอเก็บเงินที่ได้แล้วเราก็สามารถที่จะเอามาสร้างอีกนะครับ สร้างเพิ่มเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พยายามต้านทานจนกว่า portal จะเปิด จะเปิด <laughs> จะเปิดอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆ จะเปิดอีกรอบนึง พอเปิดอีกรอบนึงแสดงว่าเรา finish แล้วนะครับ ก็คือ combat นั้นเรา win นะครับ ก็คือเราชนะ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ โอเค เราต้องการ time to go นี่เลือกด่านนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ Metro Mexican Mexicano นะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมผ่านไปแล้วนะ เห็นไหมครับ มันขึ้นมา เพื่อนๆจะต้องพยายามเล่นเล่นสองด่านนี้ให้ผ่านก่อนนะครับ New Amsterdam เห็นไหมครับ สองอันนี้ให้ได้ก่อน แล้วมันจะมีการปลดล็อกอันอื่นมาให้อีกนะ โอ้ย hell ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ เดี๋ยวดู Metro Mexicano กันนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่เลเวลห้าเลย เดี๋ยวผมเอาเป็นเลเวลธรรมดาก่อนนะครับ เป็นเลเวล อ่า เลเวล Q ร้อยห้าสิบ Locate Exit Portal โอเค อันนี้ให้สร้างแปด อ่า แปด ผนังกั้นนะครับ แปด wall defense นะครับเพื่อนๆ อันนี้ Scavenge หนึ่งร้อย scrap ก็คือเก็บ เก็บ scrap ก็คือเงินนะครับ ที่ผมบอกเพื่อนๆอ่ะ ให้ได้หนึ่งร้อยอันนะครับเพื่อนๆ ไม่ไม่ยากครับ ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โอเค เอานี้แล้วกันนะครับ เนี่ยครับ เข้ามา เนี่ยครับ Metro Mexicano นะครับเพื่อนๆนะครับตัวเกมมันก็จะเป็นลักษณะนี้เลย นี่คือเราวาร์ปมาแล้วนะครับ วาร์ปมาแล้ว อุ้ย โดนระเบิด มีระเบิดด้วย เพิ่งรู้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ ตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับ ก็เราสามารถที่จะ อุ้ย ออกไม่ได้อะ ตรงนี้มันออกไม่ได้นะครับ เลือดลดอีก ออกไม่ได้ มันฮิวตัวเองนะครับ เพราะว่าผม อ่า เขาเรียกว่าอัปเกรดตัวเองจนเกือบขีดสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวมันจะมาทางไหนเพื่อนๆต้องรีบวางนะครับ เนี่ยครับ left control เนี่ยเพื่อนๆ อันนี้คือปืนนะครับ auto turret เพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับว่าเพื่อนๆมีเงินอยู่เท่าไหร่ เห็นไหมครับ auto turret มันต้องการ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ห้าสิบเอ็ด ฟันเฟือง แต่เรามี สามร้อย นะครับ เราก็วางได้นะ เนี่ยครับ วางไปก่อน อะไรอ่ะ ข้างนอกเหรอ เปิดประตูไปเลยถ้างั้น เนี่ยครับยิง ระเบิดอีกแล้วอ่ะ อืม ยิงทะลุกำแพงได้นะครับ พยายามหันเป้าไปในจุดที่เราต้องการจะยิงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเดี๋ยวผมวางอ่ากับดักไว้บ้างแล้วนะครับ ไม่งั้นไม่ไหว เดี๋ยววาง turret ก่อนนะครับ เนี่ยครับ วาง turret วางสักสองอันเลยแล้วกัน แล้วก็ตัวนี้ musher นะครับ มันจะคอยกั้นไม่ให้มานะครับ ผมแนะนำให้วางด้านหน้า turret ครับ มันจะทำให้ turret ไม่พังเร็วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ horde ก็คือฝูงฝูงศัตรูจะมาภายในอีกสิบเจ็ด สิบหกเนี่ยครับ อีกไม่กี่วิแล้วนะครับ ต้องรีบวางของก่อน <gasps> มาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว เนี่ยครับเดี๋ยวฝูงซอมบี้มันจะมาเรื่อยๆนะครับ เราต้องยิงต้านยิงสกัดไม่ได้นะครับ แต่ละด่านเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ถ้าไปยิงมันจะมีของตกให้นะครับ เพื่อนๆไปเก็บได้นะครับ ไปเก็บได้นะครับเพื่อนๆจะมาข้างหลังด้วย โอ้มาเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ โอ้เกือบ โอเค ฮอตไปแล้วนะครับ จบแล้ว เดี๋ยวฮอตจะมาอีกนะครับ อืม ไป เนี่ยครับเรามาเก็บของได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวฮอตจะมาอีกสองนาที เนี่ยครับ พยายามเก็บฟันเฟืองให้เยอะๆนะครับ แต่ผมเรียกว่าเก็บเงินแล้วกัน <laughs> ก็มันเป็นเงินจริงๆอ่ะ มันเอาไว้ซื้อพวกนี้นะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เงินหรอก อ่า มันมีมาตัวนึงนะครับ มันกำลังวิ่งมาเลย แต่ละด่านนี้ไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ พยายามเก็บให้หมดนะครับ มาอีกแล้ว เพื่อนๆต้องไปคุ้มกันพวกของที่เราสร้างด้วยนะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วมันต้านไม่อยู่ ถ้าเราไม่ช่วยยิงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ตัวนี้พลังมันลดด้วยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรากั้นเพิ่มนะ เดี๋ยวผมเอา turret นะครับ ผมชอบ turret เนี่ยครับ แล้วก็ muzzle นะครับ ตัวบทนะครับ ตัวบท โอเค ก็เอา turret เพิ่มนะครับ มันตั้งได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพื่อนๆต้องดูตำแหน่งให้ดีนะ เนี่ยครับ เพื่อนต้องดูตำแหน่งให้ดี เนี่ยครับ มันจะเป็นตารางใสๆอย่างเงี้ยครับ ที่ตารางเรืองแสงมันถึงจะวางได้นะครับ ถ้ามันไม่เรืองแสงวางไม่ได้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ เพื่อนๆซ่อมได้ด้วยนะ กด repair นะครับ กด F เห็นไหมครับ แต่ต้องเสียด้วยนะ คือมันเสียมันพังได้นะครับ พวกนี้ให้ระวังด้วยนะครับ การซ่อมนี้เพื่อนๆต้องอัปเกรดตัวเองก่อนนะครับ ถึงจะซ่อมได้ ถ้าไม่อัปเกรดนี้เพื่อนๆซ่อมไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆวางผิดตำแหน่งอะไรเพื่อนๆกด R นะครับ มันจะ salvage ก็คือการถอดออกยกเลิกนะครับ แล้วก็จะได้เงินฟันเฟืองคืนนะครับ คืน ห้าสิบเอ็ด เพื่อนเห็นไหมครับ โอ้การโจมตีนี้หนักแน่เลย ผมฆ่าแค่ หกสิบสาม ตัวเองจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เดี๋ยวมันมีมาอีกนะครับ มาครับ ครับ มีปืนนี้มีเมาส์ซ้ายเมาส์ขวานะครับ ปืนมีสองแบบ ยิงแตกไหมครับเพื่อนๆ โอ้มันมากันเยอะมาก ช่วยกันยิงนะครับ โอ้บอสจะจบภายใน ภายในภายในมาอีกแล้วมาอีกแล้วคิดว่ากลัวหรือเพื่อน นี่ โอเค โอ้ ร้อยหกตัวนะครับ จากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ เราต้องยิงอีก อีกประมาณ สี่สิบสี่ ตัวนะครับเพื่อนๆ ถึงจะครบ อ่า ตามที่ quest มันกำหนดนะครับ อุ้ย นี่เสียเยอะเลยอะ ซ่อมนะครับ ซ่อม เนี่ย พวกนี้เดินกัน ยั่วเยี้ยนะครับ บอกไว้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวต้องหาทางออกอีกอะ อุ้ย มันมีเหมือนเป็นหัวหน้าบอสนะครับ เห็นไหมครับ ลูกกะโหลก ครับเพื่อนๆ เป็นหัวหน้าบอสนะ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากจะไปฆ่าก็ไปได้นะครับ ยิงทะลุประตูได้เด้อ เหลืออีกหนึ่งนาที อุ้ย อะไรอ่ะ มันเคลี้ยงใส่เรา เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ โอ้ มากันเพียบเลยอ่ะ ยิงมันนะครับ ปล่อยให้มันรอด ถ้าเพื่อนๆอยากจะเล็งตรงไหนให้เอาเป้าเล็งหมุนไปด้านนั้นนะครับ นี่เก็บได้เยอะเลย เก็บฟันเฟืองได้เยอะเลยนะครับ ต้องกลับฐานก่อนนะครับ อุ้ย อุ้ย มันร้ายนะครับ เอามาอยู่ข้างล่าง เดินขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ มีอะไรเสียหายบ้าง ต้องซ่อมนะครับเพื่อน เดี๋ยวฝูงฮอสจะมาภายในอีกสามสิบวินะครับ นี่ โอ้ย เกือบ อู้ สร้างได้เพิ่มนี่ งั้นเดี๋ยวผมสร้างทูเลตเพิ่มนะครับ นี่ เอาไปเลย ไปอีก โห เต็มพิกัดเลยอะ เต็มพิกัดสุดๆ ต่อให้มาเยอะก็ไม่กลัวนะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ ทั้งป้อมปืน ทั้งตัวลัง หมายถึงตัวที่ทำให้ซอมบี้มันชะงักนะครับ ก็คือพร้อมแล้ว เนี่ยครับ พอท่อจะเปิดภายในอีก สาม สอง หนึ่ง ก็คือทางออกเราอะครับ ทางหนีเรา โอ้ ซอมบี้กำลังพุ่งมานะครับ มาแล้ว มาแล้ว เดี๋ยวรอให้ซอมบี้จบก่อนนะครับ รอบนี้ เพราะว่าน่าจะเยอะจัดครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เพื่อนๆจะยิงตรงไหน ผมบอกหลายครั้งครับว่าให้เอาเป้าเล็งหมุนไปทางนั้นนะครับ เพื่อนๆไปอยู่ตำแหน่งตรงจุดนั้นนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับ W A D นะครับ การเล็งการเล็งเป้าอ่ะ เกี่ยวที่เมาส์ล้วนๆนะครับ หมายถึงการเล่นแบบผ่าน pc นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆจะเล็งตรงไหนเพื่อนๆต้องเอาเมาส์นะครับ บังคับ ให้มันหมุนไปด้านนั้นนะครับ ดับเบิลยู เอ ดี แค่เดินหน้าถอยหลังแค่นั้นเองครับ เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาตรงกลาง แต่ไม่ใช่ไม่ได้บังคับตัวละครในทิศทางนะครับและทิศทางนี่คือเมาส์นะครับ อย่าหลงนะครับเพื่อนๆผมต้องซ่อมก่อน โอ้ วิ่งมาวิ่งมา เอาสิเอาสิ โอ้มาแบบเยอะมาก อืมบุกมาเยอะมากเลย ช่วยยิงฝั่งบ้างแล้วครับ โอ้โหมาเพียบเลย สงสัยต้องทิ้งแล้วล่ะเพื่อนๆ ต้องไปที่ทางออกแล้วนะครับ ทิ้งอุปกรณ์พวกนี้ไว้แล้ว เยอะมาก โอ้เยอะจริง ต้องไปที่ทางออกแล้วล่ะ อื้อหือ ไปที่ทางออกไม่สำเร็จนะครับ โอ้โห สุดๆเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าหากว่าเราไปไม่สำเร็จนะครับ เราจะมาเกิดตรงห้องพยาบาลนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าสำเร็จเราก็จะอยู่จุดเดิมนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่า โอ้โห มันมาฮอตมาแบบไปละลอกละลอกละลอกไม่หยุดเลยนะครับ สุดๆเลยอะ จริงๆ ตอนแรกที่เราก่อนที่ฮอตจะมานะครับ ตอนที่มันจะขึ้นว่านับถอยหลังนะครับ ไอ้ตอนช่วงสุดท้ายอะ นั่นแหละครับ ผมต้อง จริงๆ ผมต้องรีบหนีออกทางไปที่ portal แล้วนะครับ ก็คือทางออก โอเคนะครับ อันนี้คือ weapon นะครับ เนี่ยครับ weapon range ก็คือเอาไว้ปืนที่เอาไว้เล็งครับ อันนี้เอาไว้เล็งแบบระยะไม่ไกลเกินนะครับ ซึ่งก็ปกติก็เป็นปืนทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับ วิธีการอัปเกรดนะครับเพื่อนๆก็เนี่ยครับ ที่ขวา แล้วก็เนี่ยครับ อันนี้ของผมอัปเกรดมาเยอะพอสมควรแล้ว อันนี้คือเลเวลเลขยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสองเนี่ยครับ เพื่อนๆก็กดเมาส์ซ้ายนะครับ มันก็จะเพิ่มให้เป็นยี่สิบสองเห็นไหมครับ เพิ่มเป็นยี่สิบสาม เพิ่มเป็นยี่สิบสี่ เพิ่มเป็นยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ เหมือน shotgun อย่างนี้เห็นไหมครับ อันนี้ เห็นไหมครับ เราต้องการจาก common เป็น uncommon ก็เนี่ยครับ เราก็เลือกได้ มันก็จะเป็น uncommon แล้วเห็นไหมครับ แล้วก็เลือกเป็น uncommon เป็น rare ก็คือจ่าย สองสองหกสี่ นะครับ แล้วก็กด มันก็จะกลายเป็น rare นะครับ แล้วก็เราจาก rare เป็น legendary ก็คือความรุนแรงจะเยอะขึ้นนะครับ จ่าย สามหกศูนย์เก้า แล้วก็กดนะครับ เป็น legendary หรือเป็น Diform ก็คือสูงสุดแล้วนะครับ ตัวนี้ เนี่ยครับ ก็คือสูงสุดแล้ว หลังจากนี้ก็จะเพิ่มเป็นเลเวลแทน เห็นไหมครับ เพิ่มเรื่อยๆ ผมผมไม่รู้ว่ามันเลเวลสูงสุดเท่าไหร่นะ เก้าสิบเก้า หรือเปล่านี้ไม่รู้นะครับ แต่ผมเลือกใช้ครับ ก็เป็นนี้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ส่วน Special Weapon นะครับ ก็คือ Railgun อะไรเงี้ยครับ เพื่อนๆ Railgun Deiform เนี่ยครับ เลือกตัวนี้ วิธีการเดียวกันนะครับ การอัปเกรดเหมือนกันเลย โมดูล อันนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนนี้ Blueprint นะครับ เนี่ยครับ Blueprint เนี่ยครับ อัปเกรดจนสุดหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับ เพื่อนๆ วิธีการอัปเกรดก็คือเพื่อนๆ กดเมาส์ซ้ายค้างไว้นะครับ มันก็จะเพิ่มเรื่อยๆเลย เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ เราก็จะได้อัปเกรด Blueprint นะครับ เอ๊ะ เดี๋ยว มันก็ต้องมีสิ คาตานะ โมดูลปะ melee อ๋อ เนี่ยครับ เนี่ยครับ machete อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆ สามารถที่จะอัปเกรด machete ได้นะครับ นะครับ จาก common เป็น uncommon จาก uncommon เป็น rare จาก rare ก็มาเป็น legendary นะครับ จาก legendary ก็เป็น Deiform นะครับ แล้วหลังจากนี้ก็จะเพิ่มเป็นเลเวลแทนนะครับ เลเวลห้าไปหก เลเวลหกไปเจ็ด เลเวลเจ็ดไปแปด เลเวลแปดไปเก้าเนี่ยครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เลเวลเก้าไปสิบ ไปเรื่อยๆเลยนะครับ โอ้โห ไม่มีที่สิ้นสุด โอเคนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ กับสำหรับฉากใหม่นะครับ เพื่อนๆให้เราเข้าประตูนะครับ เราค่อยไปเอาฉากใหม่กัน เอ้ย เมื่อกี้โดนซอมบี้บุกซะแบบสุดๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ Slay Slaycation Paradise นะครับเพื่อนๆ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปด่านอื่นกันดูนะครับ ว่าจะเจอกับสัตว์ประหลาดตัวไหนบ้างนะครับ แต่ผมรู้สึกเหมือนซอมบี้นะ <laughs> มันชอบอยู่ในที่มืดๆ แล้วมันก็บุกเข้ามาแบบน่ากลัวครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับ ChMaMoCh Channel นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบแนวยิงมันๆ เกมนี้สนุกนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ สวัสดีครับ